เทศบาลเมืองแสนสุขเผยสาเหตุบางแสน เป็นพื้นที่ปลายทางของขยะเกลื่อนหาดในช่วงฤดูร้อน และฤดูฝนเจ้าหน้าที่เร่งเก็บทำความสะอาด วันที่ 22 กันยายน 68 ที่ชายหาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีรายงานว่าพบขยะประเภทเศษขวดพลาสติกถุงพลาสติกเศษไม้ แห้งถุงขนมโฟมเต็มชายหาด นายวิชัยเปลี่ยนประเสริฐอายุ 71 ปีผู้ประกอบการให้เช่าห่วงยางชายหาดบางแสน เปิดเผยว่าตอนนี้ขยะที่ชายหาดบางแสนมีมากจริงๆ เป็นขยะที่มาจากที่อื่นตามเกาะที่ใกล้ๆบางแสน ไม่ใช่เป็นขยะที่มาจากนักท่องเที่ยว แต่เมื่อชายหาดไม่สะอาดอาจส่งผลให้นักท่องเที่ยวไม่อยากมาเที่ยวได้ ขณะที่ Facebook Page เทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรี ได้โพสต์ภาพเจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาดกองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุขกำลังเร่งจัดเก็บขยะที่ลมทะเลพัดเข้ามาเกยชายหาดเป็นจำนวนมากพร้อมอธิบายว่าขยะเหล่านั้นมาจากไหน ขยะที่พัดเข้ามาจากทะเลแบ่งได้2กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มที่1ขยะอินทรีย์ย่อยสลายได้เช่นลูกแสมผักตบชวาซากสัตว์กลุ่มที่2ขยะที่ย่อยสลายไม่ได้เช่นถุงพลาสติกขวดแก้วรองเท้าข้าวของเครื่องใช้ จะเห็นได้ว่าขยะทั้งเศษแก้วขวดพลาสติกไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิตที่เกิดในทะเล แต่ล้วนมีที่มาจากการบริโภคในชีวิตประจำวันของคนทั้งสิ้นเมื่อผู้บริโภคขาดจิตสำนึกทิ้งขยะอย่างไม่รับผิดชอบ ซึ่งเป็นต้นทางการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง หรือทิ้งลงทะเลขยะทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะพัดพาเข้ามาสู่ชายหาดบางแสน ประกอบกับในช่วงฤดูร้อนและฤดูฝนมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงเหนืออ่าวไทย เกิดกระแสน้ำกำลังแรงไหลจากตะวันตกสู่หาดบางแสน และเนื่องด้วยภูมิประเทศที่อยู่ใกล้กับปากแม่น้ำ เมื่อคลื่นลมทะเลแรงจะพัดพานำตะกอนปากแม่น้ำมาแขวนลอยในน้ำทะเล จึงทำให้น้ำทะเลมีสีคล้ำด้วยเหตุนี้ชายหาดบางแสน ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายทางของขยะต้องประสบปัญหาขยะพัดเข้าชายหาดเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีขยะที่เกิดจากการทิ้งอย่างไม่มีความรับผิดชอบของนักท่องเที่ยวกินใช้แล้วทิ้ง โดยไม่ดูเลยว่าลงถังขยะหรือไม่คิดเพียง แต่ว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ภาครัฐในการดูแลรักษาความสะอาด และจัดเก็บขยะเท่านั้นเรา จึงยังเห็นภาพขยะบนชายหาดทุกวันถึงแม้ว่าเทศบาลจะเร่งดำเนินการอย่างไร แต่คนเก็บก็มิอาจทำงานได้ทันคนทิ้งแม้จะพบกับสภาพธรรมชาติที่แปรปรวน และการขาดจิตสำนึกของนักท่องเที่ยว แต่เทศบาลเมืองแสนสุขก็มิได้นิ่งนอนใจ ได้มีการวางแผนการปฏิบัติงานรักษาความสะอาด โดยจัดวางกำลังพนักงาน เจ้าหน้าที่เพื่อจัดเก็บขยะ และทำความสะอาดทุกวันให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่สภาพภูมิอากาศ และปรับเปลี่ยนให้ทันกับสถานการณ์ในแต่ละวัน ทั้งยังมีการกำหนดให้ผู้ประกอบการค้าชายหาดบางแสนมีหน้าที่ในการดูแลความสะอาดเก็บขยะภายในล็อกหรือร้านค้าของตนเอง และร่วมทำความสะอาดกับเทศบาลเป็นประจำทุกวันอังคาร ซึ่งเป็นวันหยุดประกอบการทุกประเภทสะดวกต่อเจ้าหน้าที่ของเทศบาลในการดำเนินการตัดแต่งต้นมะพร้าว และล้างทำความสะอาดบริเวณชายหาดทั้งหมดนี้ เพื่ออำนวยความสะดวก และสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนอย่างไรก็ตามเทศบาลเมืองสุนสุขขอขอบคุณท่านที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสะอาด เพื่อให้ชายหาดบางแสนเป็นชายหาดสาธารณะ ที่สะอาดสวยงามอย่างยั่งยืน